วันนี้เราจะมาดูเรื่องราวการกลับมาทวงบัลลังก์ของ Google หลังจากปรากฏตัวของ ChatGPT ที่เคยทำให้หลายคนมองว่า Google อาจจะกลายเป็นหนึ่งในผู้พ่ายแพ้ในยุค AI แต่สุดท้ายกลับกลายเป็นว่า Google สามารถพลิกเกม และกำลังกลับขึ้นมาเป็นผู้ชนะได้อย่างน่าสนใจ ย้อนกลับไปปี 2022 ช่วงที่ ChatGPT เปิดตัว ชื่อเสียงของ OpenAI ดังเป็นพลุแตก และที่สำคัญคือมันทำให้ทั้งโลกเห็นว่า Google ไม่ได้พร้อมสำหรับยุคของ Generative AI เท่าที่ทุกคนคิด ทั้งที่จริง Google เคยประกาศมาตั้งแต่ปี 2016 ว่าจะก้าวเข้าสู่ยุค AI First แต่ในวันที่ ChatGPT เปิดตัว รุ่นพี่อย่าง Google กลับตกใจแบบไม่ทันตั้งตัว และแม้ภายในบริษัทจะมีงานวิจัยอยู่แล้ว แต่ความกังวลเรื่องความเสี่ยง ความผิดพลาด และความเอ็นเอียงทำให้พวกเขาไม่กล้าปล่อยผลิตภัณฑ์ออกสู่ตลาดเร็วพอ หลังจากนั้น Google ใช้เวลา 3 ปีเต็มในการรื้อโครงสร้างภายในใหม่ทั้งหมด รวมทีมนักวิจัย Google Brain และ DeepMind ตัดโปรเจกต์ที่ซ้ำซ้อนเช่น Sparrow และที่สำคัญที่สุดคือ Sergey Brin ผู้ร่วมก่อตั้งกลับมาช่วยดูแล AI ด้วยตนเอง ความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ทำให้ Google สามารถมุ่งพลังทั้งหมดไปที่โมเดลเดียว Gemini และในเดือนนี้ Google ก็เปิดตัว Gemini 3 ซึ่งหลายสำนักมองว่าเป็นชัยชนะครั้งสำคัญที่สุดของบริษัทในรอบหลายปี เพราะมันถูกออกแบบให้ผสมผสานเข้ากับการค้นหาในวันแรกของบริษัท ซึ่งเป็นธุรกิจแกนหลักของบริษัท นักวิเคราะห์จาก MoffettNathanson ถึงกับบอกว่า Google คือผู้ชนะในสนาม AI อย่างชัดเจน และกลยุทธ์ของพวกเขากำลังไปในทิศทางที่ถูกต้อง เหตุผลที่ Google สามารถกลับมาได้ คือโครงสร้างที่คู่แข่งไม่มีได้แก่ ผลิตภัณฑ์ที่ผู้ใช้หลายพันล้านคนเช่น Search Map YouTube ทีมวิจัยระดับโลก โครงสร้างพื้นฐานคลาวด์และชิป AI ที่กำลังขายดี และโมเดล Gemini ที่ถูกฝังอยู่ในทุกบริการ รายได้ไตรมาสล่าสุดของ Google ก็ทำสถิติทะลุ 100 พันล้านดอลลาร์เป็นครั้งแรก สะท้อนให้เห็นว่าการปรับตัวเริ่มเห็นผลแล้ว แม้ Google จะกลับมาแบบมีโมเมนตัม แต่ก็ยังมีความเสี่ยงใหญ่รออยู่ข้างหน้า AI อาจกินพื้นที่ของเว็บแบบเดิมทำให้การค้นหาที่ต้องคลิกลดลง AI Overview และ AI Mode ยังต้องพิสูจน์ว่าสามารถทำเงินจากโฆษณาได้ดีเท่า Search แบบดั้งเดิม ข้อมูลจาก eMarketer ชี้ว่าส่วนแบ่งตลาดโฆษณาของ Google อาจลดลงต่ำกว่า 50%เป็นครั้งแรกในปีหน้า แต่ที่สำคัญที่สุดคือ ภาพจำเรื่องผู้นำ AI ตอนนี้ยังเป็นของ ChatGPT ไม่ใช่ Google อนาคตของ Search แบบใหม่ที่เป็นการตอบโต้แบบไม่ต้องคลิกอาจเปลี่ยนโครงสร้างของอินเทอร์เน็ตไปทั้งระบบ ซึ่งไม่มีใครรู้ว่าผลลัพธ์สุดท้ายจะเป็นอย่างไร แต่ถึงจะมีความท้าทายมากมาย อดีตผู้บริหาร Google ก็ยังเชื่อว่า Google จะเป็นผู้ชนะในท้ายสุด เพราะไม่มีบริษัทใดมีฐานผู้ใช้อย่างมหาศาลเท่านี้ และไม่มีใครสามารถกระจายฟีเจอร์ใหม่ได้รวดเร็วเท่าพวกเขา Google เองก็ยังย้ำในแถลงการณ์ว่าทุกครั้งที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลง พวกเขามองเป็นโอกาสใหม่ และครั้งนี้ก็เช่นกัน และนี่คือทั้งหมดของข่าววันนี้ หากชอบอย่าลืมกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดอัปเดตใหญ่ในโลกไอทีขอบคุณที่รับฟังและพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ